ก็คือท่านี้ อันนี้เป็นยืดกล้ามเนื้อขาทั้งหมดเลยนะครับ โดยการยกแล้วดันขึ้น เอามือประคองเข่าให้ตรง เอาแขนนี้ดัน เวลาดันตึงพอประมาณ ตึงไหม
หนึ่ง
ตึงแล้วตึงพอประมาณแล้วนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปล่อยลงช้าๆนะ ประคองนะ ประคองอีกทีนะ แค่นี้ ตอนปล่อยร้อนไหม รู้สึกวูบไหม
เป็นเบา
อ่า เบาๆ ลื่น มันจะรู้สึกโล่งขึ้น แล้วดันอีก ทำสักท่าหนึ่งห้าครั้ง สิบครั้ง ทำได้เรื่อยๆ ทำแล้วจะรู้สึกเดินเหินเบาเลยครับ เส้นมันคลาย เราต้องได้นวดเยอะหรอก ตึงไหม ตึงเท่าที่พอประมาณนะ ให้เขารู้สึกพอประมาณ ถ้าพอเราทำบ่อยๆแล้ว เส้นเขาหย่อนแล้วเราก็สามารถดึงไปได้ไกลขึ้น ครั้งที่สาม เห็นไหมจะเริ่มไปไกลขึ้น เราอาจจะต้องเข้าไปใกล้นิดนึง ใช่ไหม ตึง เห็นไหม เนี่ยตึง มันเริ่มหย่อนแล้ว อาจารย์ก็เลยต้องดันไปอีก ทีแรกเขาตึงมาก เขาก็เลยไปได้ไม่มากนะ อ่ะ คลาย ของอาจารย์เองยืนเดินเยอะๆเนี่ย ก็บริหารกันอย่างนี้แหละ มันก็คลายแล้ว ไม่จำเป็นต้องนวดเลย <laughs> นะ หรืออาจจะดังนี้ก็ได้ เห็นไหม มือยันไว้ นี่ก็ได้ เห็นไหม ตัวนี้ดันไว้ไม่ให้ตัวตาม ตึงไหม หนึ่งถึงสิบ คลาย นี่ได้เส้นนี้ทั้งหมด นะครับ ต่อไปเส้นกล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อน่องเนี่ยต้องทำท่านี้ เอามือสอดตรงนี้นะครับ เอาลำแขน นะ จับเข่าให้ตรง แล้วก็โน้มตัวมา เนี่ยนะ อาจารย์โน้มตัวเอาแขนดัน ตึงไหมครับ
หนึ่ง
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คลาย เห็นไหม
ครับเบา
พัก เบาไหม
เบา
เห็นไหม รู้สึกเบา เพราะเราคลายกล้ามเนื้อ เอาใหม่ ดึงใหม่ ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คลาย เห็นไหม ยากที่ไหนล่ะ <laughs> นะครับ ทำเชื่อ เชื่ออาจารย์รับรอง มันจะได้ชีวิตกลับคืนมาเนาะ ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงค่ะ เชื่อ ห้าครั้ง สิบครั้งทำได้ ทำได้เรื่อยๆ สลับกัน อันนี้ได้น่อง เห็นไหม นะครับ ทีนี้ถ้าอยากได้ท่ายากหน่อย ตรงนี้ ไขว้ตัวนี้เรากลับขึ้นอย่างนี้เลย เห็นไหมครับนี่ แล้วเรายืนลักษณะนี้ ยืนแล้วเราข้างดันนี้ เห็นไหม ตัวนี้ตึงแล้ว ตึงไหม เนี่ยดันให้ตึงแล้วก็กด กดกระดกข้อเท้าขึ้น เห็นไหม ตรงนี้จะตึงตาม ตึงไหม ตึงทั้งขาเลยใช่ไหมครับ
ตึงปวด
ตึงปวดด้วย เพราะว่ากล้ามเนื้อเขาล้างอยู่ เป็นภาวะตรงนี้ ถ้าหมอนรองกระดูกโยกนี้ไม่ได้ครับ ร้องตายเลยครับ มาจากหลังแน่นอน แต่ปรากฏนี่ไม่ใช่ เป็นกล้ามเนื้อเฉพาะส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาพอประมาณ ปล่อยลง อันนี้ได้ทั้งสองขาเลย นะครับต่อไปท่าชันเข่าท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ คนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อสะโพกตึงนี่ก็มี เวลายืนเดินกล้ามเนื้อสะโพกจะเกร็งแล้วทำให้ตรงเส้นประสาทที่สะโพกเอ่อมันก็จะมีเส้นประสาทลงไปเลี้ยงขาด้วย วิธีการแก้นะครับว่าอย่างนี้สมมุติเราจะยืดข้างขวาเอามือกอดครับ กอดเข่าแล้วดึงเข้าไปครับดึงเข้าไปแล้วกดเฉียงไปทางไหล่ซ้าย ตึงไหม
อืม
ตึงตรงสะโพกเลยใช่ไหม
ปวดตึงปวด
นับ
ปวดปวดปวดตรงก้น
ปวดด้วยนี่แหละ ที่เขาเป็น
ปวดตรงก้น
ตรงก้นนะที่เขาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจลึกๆเบาแล้วทำหลายๆครั้งรับรองตรงนี้ก็จะเบาพอเส้นสายคลายเลือดลมเดินก็หาย อากดไป เพราะไม่มีใครสอนให้ทำเลย ใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าโลกของเราจาก โลกง่ายเป็นโลกยากไปเลย ตึงไหมครับเห็นไหมจะตึงตรงสะโพกที่เขาเป็น เพราะที่หมอตรวจกล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อนะไม่ใช่กระดูกทับเส้น กล้ามเนื้อสะโพกมันหดรั้ง คลาย อ่าเบาไหม อ่าพอครั้งที่สามก็อาจจะดึงไปได้ไกลขึ้นเพราะเส้นตรงนี้เริ่มหย่อน กดอ่าเห็นไหมไปได้ไกลขึ้นเห็นไหม ตึงไหมเอาไปให้ตึงที่สุดเท่าที่ทนได้ เท่าที่ทนได้อ่ะคลาย เออปล่อยพักให้หมดปล่อยหายใจเข้าออกลึกๆอย่ากั้นหายใจก็คือทำช้าๆค่อยๆทำ นะฮะรู้สึกเบาใช่ไหมเห็นไหม <laughs> เชื่ออาจารย์ทำทุกวันทุกวันรับรอง อาจารย์ถึงบอกว่าต้องมาตรวจดูเพราะว่าบางทีอาการเนี่ยมันจะไม่สามารถ ถ้าอาจารย์ตรวจได้อาจารย์จะฟันธงได้ว่ามันคืออะไรบอกได้ เนี่ยเริ่มไปได้ไกลขึ้นตอนแรกๆยังตึงตัวเราเองก็เหมือนกันลองไปทำได้เลย ช่วยได้เพราะเราต้องยืนเดินกล้ามเนื้อจะบาดเจ็บหมด จะมากจะน้อยเท่านั้นเอง โอเคต่อไปท่าหนึ่งนะครับท่าอุ้มลูกลักษณะชันเข่าเดียวกันนะครับเอามือสอดครับ กอดเข่าไปครับดึงไปอันนี้ก็จะตึงแนวนี้ ดึงไปมากที่สุดครับถูกต้องตึงไหม พอตึงที่สุดแล้วก็นับไว้เกร็งค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคลายพัก เห็นไหม เดี๋ยวจะมีแห้งอ่ะเดินมีแห้ง
มีแห้งมีแห้ง
<laughs> มีแห้งเลยแหละอ่าเนี่ยโอ้นี่เขาดึงได้เยอะนะตอนนี้เส้นนี้เริ่มหย่อนละ นี่บางคนไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับ เนี่ยนี่ดังดึงเกือบชิดอกเลย อ่าคลายเห็นไหม โอเค อ่าลองทำข้างนี้บ้างสิตรงที่อาจารย์ไม่บอกสิ ท่าที่อ่าดึงเข่า เออนั่นแหละ สิบวินาทีหรือนับหนึ่งถึงสิบในใจ อันนี้จะได้ประโยชน์ของกล้ามเนื้อสะโพกจะคลายตัว นะตรงเนี้ยที่เราเดินนะเนี่ยสลักเพชรนี่แหละ กดลงไป ต้องเว้นหายใจเข้าออกด้วยนะ อย่าอย่ากั้นหายใจ จะเหนื่อย ตึงไหม ตึงเห็นไหม กล้ามเนื้อมันเวลาเวลาเจ็บมันจะหดตัว วิธีแก้ก็ยืดมัน ง่ายนิดเดียว การนวดเป็นดาบสองคมถ้าเรากดแรงไปเมื่อไหร่ก็บาดเจ็บ
ต้องขยันทำอะเนาะ
ขยันทำ ต้องขยันทำเชื่อหมอ ทำให้ได้ทุกวันเช้าเย็นก่อนนอนว่างตอนไหนก็ทำเถอะ แล้วเรื่องรองเท้าเรื่องต้องแก้เรื่องรองเท้าอย่างที่อาจารย์บอก
อ่าต้องไปซื้อรองเท้า
ใช้ความร้อนช่วย ไม่ต้องไปนวดไหนเลยจริงๆ
อ่า
เราบ้านตัวเราเองก็ทำได้ เห็นไหมเราทำอยู่เรื่อยๆรับรองเดี๋ยวก็กล้ามเนื้อก็แข็งแรง ตึงไหม กินยาจนหน้าบวมแล้วเนี่ย ยาหมอให้สเตียรอยด์เนี่ย
หน้าเขาเบี้ยว
หน้าเบี้ยวด้วย อ่ามีภาวะตอนนั้นที่อุบัติเหตุด้วยแต่เนี่ยมันป่องเนี่ยป่องหมดเลยเนี่ย
อ่าเพราะว่าเขาผ่า อุบัติเหตุไงเสียตา เสียตาข้างหนึ่งเพราะว่า
อ่า ตานี้ตามองซ้ายมองเป็นยังไง
อ่ะ
ฮะ
เอาออกไม่มีตา
ออกแล้วใช่ไหม ไม่มีตาแล้ว
ไม่มีตา
ไม่